ครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ผมธีเสียงยิ้มนะครับ ช่องธีเสียงยิ้มนะครับ เป็นนักร้องนักเขียนเพลงนะครับ วันนี้ ผมจะมา ไดท่อนะครับ เป็นท่อสเตนเลสนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ แก๊สนะครับ แก๊สกระป๋องแล้วก็ หัวเบนเนอร์นะครับ หัวไว้สำหรับพ่นนะครับ แต่วันนี้ผมจะมา ทำเป็นโทนสีอมม่วงนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะ ให้มันเป็นสีน้ำเงินก็เพิ่มความ การทำงานให้มากขึ้นนะครับ เราต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ ถ้าเราใจร้อนมันจะงานมันจะไม่เรียบนะครับ ไม่เสมอเป็นด่างๆนะครับ ก็คือเราต้องกระจายด้วยน้ำหนักมือที่เท่าๆกันตลอดเวลาแล้วก็ให้ทั่วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเริ่ม ที่จมูกของมันก่อนเลยนะครับ ปลายปีกท่อนะครับ
เอาแก๊สไล่ใส่ ถ้าเกิดคลิปมันนานไปเดี๋ยวผมจะ ร่นให้มันเร็วขึ้นนะครับ เราต้องส่ายไปส่ายมาแบบนี้นะครับ เป็นการกระจายความร้อนนะครับ เป็นการกระจายความร้อนมันจะค่อยเหลืองๆขึ้นนะครับจนออกม่วงๆนะครับ เดี๋ยวโฟกัสที่งานแล้วกันนะครับ และที่สำคัญนะครับ เราต้องเอาผ้าสะอาด
ตอนนี้ทุกคนน่าจะเริ่มเห็นสีออกรุ้งๆแล้วนะครับ ระยะห่าง วันนี้นะครับผมจะได้อยากได้เป็นโทนออกม่วงๆนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะ ให้มันออกน้ำเงินก็ใช้เวลา ไดให้มันนานขึ้นเท่านั้นเองนะครับ
เราจะกระจายให้มันเหมือนเราทาสีนะครับ
จะเริ่มไดไปเรื่อยๆนะ
ก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับในการกว่าจะได้แต่จุดนะครับ
จริงมันทำไมมันถึงขึ้นถึงลงนะครับ เพราะว่ามันอ่อนมันบางนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเหล็ก มันจะหนาหน่อยเราก็พยายามจนกว่าจะได้สีที่ถูกใจอยากได้นะครับก็จะให้ โดยที่ไม่เห็นช่วงทางให้ เราก็จะเห็นได้ว่าเริ่มมีสีน้ำเงินออกมาแล้วนะครับ แล้วเราก็ค่อยมาเก็บ ให้มันเนียนที่สุดนะครับผม ครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ก็ จะเหมือนไททานิ